ทุกคนยังจำน้องสุขสันต์ได้ไหมครับลูกหมาที่เราช่วยมาจากสุสานตอนนี้เนี่ยโตเป็นสาวแล้วและแอบหนีป๊าป๊าออกไปนอกสตูดิโอ อะไรมาเฟียหนูจะมาพูดแข่งกับป๊าป๊าทำไมครับ โอ้ โหแป๊บนึง แต่ประเด็นคือมีคนวิ่งมาบอกว่าลูกสาวเนี่ยวิ่งไปจิ๊กกระดือกับหนุ่มหล่อข้างถนนเอ้ามันชิบหายละงานนี้จะท้องอีกหรือเปล่า เออมาเฟียเอ้ยไอสันติดเป้งเอ้า อุ้ยน้ำลายมันไหลเลยอะทำไงอะพี่ย้อน
มันต้องปล่อยปล่อยหลุดเอง
เฮ้ยอย่าไปจิ้มมันเจ็บ อ๋อพี่อย่าไปยุ่ง
มันมันต้องหลุดเองแล้วอู๋อย่าไปดึง
มาจอนที่ไหนวะนี่โอ้กูจะปวดหัวจะบ้าตาย
รู้ รู้แล้วหมาก่อนถึงสามเหลี่ยมคาแคนเนี่ย
แล้วทำไมมันมาไกล
บางแก้วอ่ะ
อ๋อที่มันไล่เราตลอดนะ
จังวะ
บางแก้วใช่ใช่
โอ้ตายแล้ว
แสดงว่ามันต้องมีลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไอตัวนี้พันบางแก้วเหรอไอตัวนี้ตัวผู้อะ
ใช่บางแก้ว
ใช่
แต่ว่าทำไมน้ำลายมันไหลติ่ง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 เราต้องเอาน้ำให้อุ้ยหลุดแล้วหลุดแล้วแล้วมึงจะมีลูกไหมเนี่ยเราไปไล่เขาอีก
เฮ้ยหลุดแล้ว
ไปแล้ววิ่งตามผู้ชาย
มันตามผู้ชายอ่ะโอ้
เอาละครับตอนนี้ลูกของผมนะครับหลังจากที่ไปสัมสอนมานะครับก็ไปวิ่งไล่ผู้ชายต่อด้วยนะ
ไปแล้ว
เฮ้ยไม่ได้ดิวะแล้วมันจะมีลูกไหมเนี่ยทำไมนี่ซิมาหาป๊าสิ
หาป๊าป๊าก่อน
โอ
เป็นประจำเดือนครั้งแรกด้วยเว้ย
้ ดี
หาป๊ามากอดกอดกันแล้ว
ดีดาเลยนะ
ไปดูหน้าพ่อมันก่อนเดี๋ยวทุกคนจะไม่ได้เห็นคลิปนี้ผมถ่ายไว้ตั้งแต่หัวฟ้านะตอนนั้นผมหัวดำแล้วนะอย่ามาว่าผมว่าแบบเอ้ยพี่อู๋แม่งดองคลิปนะมันเกิดเหตุการณ์ฉุกละหุกนะดูดูโอ้โห สวัสดีครับตัวผู้ สารมา โอ้โห สารสารสารมาเนี่ย
เออมาแล้
กลับบ้าน
ว
กลับบ้านเลยนิสัยไม่ดีเลย
โอ้โหดูทำหน้าเขาสิ
แล้วเขาเป็นประจำเดือนครั้งแรกเว้ยตั้งแต่เลี้ยงมาใช่ไหมพี่อู๋
ใช่นี่คือน้องสุสานหมาที่ช่วยมาจากสุสานนะครับผมโตมาใครจะคิดว่าเป็นอย่างนี้โอ๊ยพ่อกุ้มใจพ่อกุ้มใจ โอ้ยอีกสองเดือนจะพาไปอัลตราซาวด์รู้เรื่องครับแล้วทีเนี้ยมันจะเกิดปัญหาอะไรรู้ป่ะหมามีเอดหมาเอดแมวด้วยนะครับหรือว่าเป็นโรคติดต่อทางหมามันก็มีอีกต้องไปตรวจสุขภาพอีกทำไมหนูไม่รอให้ป๊าป๊าหาแฟนให้ล่ะคะ ให้ป๊าป๊าช้านะหนูหนู งานเนี้ยสบายบือ มีข่าวดีแน่นอนมีข่าวดีแน่นอนหลังจากนั้นผ่านไปหนึ่งเดือนกว่าๆนะครับ
นี่
โอ้ยนมใหญ่
รู้เลยว่าตอนนี้เนี่ยกำลังตั้งเต้านะนี่นี่ตรงนี้เห็นชัดมากเป็นก้อนๆเลยนะครับเร็วๆนี้ผมคิดว่าน้องสันเนี่ยน่าจะมีลูก ใครอยากได้ลูกน้องสันไปเลี้ยงเตรียมจับจองได้เลยปกติแล้วหมาจรจะมีลูกได้ประมาณยี่สิบแปดตัวต่อรอบปะ
ใช่ โอ้
โอ้ยเยอะไป
สามสี่ตัวพอ
ไม่ใช่หมาจรมีทั้งหมดปกติแล้วนะครับประมาณ
เจ็ด
หกเจ็ด ตัวใช่อันหนูอยากได้เรื่องเหรอคะคนสวยผมคิดว่าเขาน่าจะคลอดธรรมชาติได้นะครับผมก็เลยคิดว่าผมจะทำคลอดเขาเองนะครับโดยที่ไม่ต้องไปผ่าเพราะว่าผ่าไปก็เท่านั้นนะครับทุกคน่แล้วจากนั้นเนี่ยค่อยไปทำทีเดียวคือผ่าทำหมันมาร่วมยินดี
ใช
ใครจะรับผิดชอบเป็นพ่อของลูกนะ
กูเอง
เฮ้ยเห็นเห็นกังฟูจีบอยู่ช่วงนึงนี่
ปกติเราไม่ได้พาสันออกไปข้างนอกนะปกตินานๆทีจะออกไปข้างนอกออกไปปุ๊บแจ็คพอตแตกแล้วตัวพ่อนะครับผมบอกเลยมีสายพันธุ์ของบางแก้วที่แบบว่าสายพันธุ์แก้วคือมันดุร้ายนะเอาจริงๆปีเดียว
สุขสันต์กี่ปีแล้วอ่ะพี่ ปีเดียว ปีเดียวปีเดียวมีลูกแล้ว
พ่อภูมิใจ ออกไปปั๊บได้ลูกปุ๊บปุ๊บ
หนูก็กำลังจะมีลูกนะ ก็เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะ
โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งตอนที่จะคลอดเลยดีกว่านะอีกประมาณยี่สิบวันนะครับเดี๋ยวเจอข้างหน้า ผ่านมาประมาณสิบห้าวัน
โอ้โห
ผมว่าอีกประมาณแค่ไม่เกินสิบวัน
ใช่
น่าจะคลอดแล้วนะครับ
อาปูไปก่อนเยอะอาปู เป็นซีนของน้องสารนะลูกนะ
โอ้โหบังมิดเลย
เออเก่งมากพูดเข้าใจสุดๆเลย
ป๊าป๊าขอดูพุงหนูหน่อยได้ไหมคะ
อุ้ยหนูคืองั้นน่ะพุงหนูใหญ่เลย
ยังหนูใหญ่เลยเหรอ
น้องสันนะปกติอยู่ในสตูดิโอนะเขาจะไม่หอบแบบนี้นะครับพอเป็นแม่ด้วยความเป็นแม่อุณหภูมิในร่างกายเขาจะสูงขึ้นทำให้เขาร้อนเห็นไหมทุกคนลองสังเกตดูว่าถึงสันจะเพิ่งมีนมจะตั้งเต้านะครับแต่สังเกตนะชัดๆเลยคือใหญ่กว่าพี่เมย์แล้วนะครับ
ว้า ย
อ๋อโอ้ยไม่ต้องว่าพี่อ่ะ
เอาแต่ถึงพี่เมย์นมไม่ใหญ่แต่พี่เมย์ตูดใหญ่นะ
เย้
ลองฟังเสียงสิหนูไหนมีเสียงไหม
ได้ยินด้วยเหรอ
อุ้ยได้ยิน
ไหนได้ยินมาอะไรอู
โอ้
ฮะ
เฮ้ย
เดี๋ยว
อบอบ
เดี๋ยว
โอ้ยเต็มไปหมดเลย
โอ้ยมันกินตัวอะไรไปหรือเปล่า
โอ้
โอ้สาร
เหมือนซิกแพคเลยอะ
หนูนอนไม่สนใจเลยนะ
ก็ได้เป็น
นี
อย่าว่า
กับป๊า
่
น้องสิ
ป๊าไง
นี่อุ้ยอุ้ย
ฮะ
นี่อุ้ย
อุ้ย
แต่งหน้าเฉยๆอิง
ยุย
แก้มแดงแล้วไปหาหมอดีกว่าปะ ฮะสู้ไหมคะชื่อไม่ค่อยได้ขึ้นรถงงไง
สาร หนูจะกลัวทำไม ก็มีมีดหมอเข็มฉีดยาเนาะใช่ไหมเราอาจจะวางยาสลบแล้วก็กรีดท้องเฉยๆค่ะเนาะ
โอ้โห ดูหน้าดูหน้า
ใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
ป้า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 มาป้ามาอันหนึ่ง
ฟังฟัง
สอง สาม
เก่งมากเลย
ไป
เอาไปหาหมอหน่อยนะ
โอ้โห ดูตัวใหญ่มากตรงเนี้ย
ตอนนี้เรามาคลินิกนะครับเดี๋ยวจะมาถามคุณหมอว่าวันคลอดเนี่ยจะประมาณวันไหนลูกมีกี่ตัวสันเนี่ยสามารถคลอดธรรมชาติได้ไหมเพราะว่านี่เป็นคลอดแรกแล้วสันอายุแค่หนึ่งปีนะครับ
อนุตรวจท้องหน่อยนะ เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะไม่มีอะไรปลอดภัยหรอก
อะไร
ไม่สั่นไม่สั่นไม่เอาไม่สั่นไม่มีอะไรป๊าป๊าอยู่นี่ค่ะ
พี่เมย์อยู่ข้างๆเลย
ไม่เป็นค่ะ
เห็นคุณหมอแล้วสั่นดึกดึกดึกเลย
หนูจำคุณหมอได้ด้วยเหรอหนูไม่เคยมาหาหมอนะ
ถึงหกตัวไหมครับหมอ
เยอะมากเลย
เยอะมากเลย
นี่ก็ซ้อนกันสามตัวหนึ่งสองสาม สี่ ห้าแล้วอะครับ
เขาเขาดูลูกให้หนูอยู่นะคุณหมอดูลูกให้หนูอยู่นะ
ตอนนี้เรารู้วันแล้วนะครับทุกคนครับอีกประมาณสอง
เราจะมีทายาทแล้ว
อะอะไรอะไรอะไรนะผู้ใหญ่เราจะมีทายาทแล้วพูดชัดๆเอ้
เราจะมีทายาทแล ว
อไปไปอยู่ตรงนู้นไป
เอา
ตอนนี้เนี่ยเรารู้วันแล้วหมอบอกว่าอีกประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ชั่วโมงสันจะคลอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือเรื่องบำรุงเรื่องอาหารหมอบอกว่าให้กินตับ
ตับเยอะๆ
เป็นก้อนเลยแล้วก็บอยกับพี่กรณ์ก็ได้ช่วยกันทำแบบไอ้เล้าอ่ะตอนนี้
โอ้ไอ้สามเป็นคุณแม่แย่ เย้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 
และที่สำคัญคือสุขภาพร่างกายของลูกสุนัขทุกตัวแข็งแรงดีมากแล้วก็ใครที่ต้องการจับจองจับจองได้ตั้งแต่ตอนนี้
เลย
ผมอาจจะเลือกก่อนแต่ว่าพวกคุณก็เอาไปเลี้ยงได้ด้วยเพราะว่าผมจะเก็บลูกของสันไว้หนึ่งตัวเพราะตอนนี้ทุกคนสังเกตดูว่าเนี่ยเรากำลังเคลียร์พื้นที่คือมันใหญ่ก็จริงนะครับทุกคนครับแต่อันเนี้ยมันใหญ่กว่านี้อีกด้านหลังด้านหลังเราโคตรใหญ่เลยนะ
ใหญ่มาก
ใช่มันจะเป็นต้องมีหมาเจ้าที่นะครับคอยดูไว้ผมว่าจะเอาสันเนี่ยดูแลด้านหน้าแต่ด้านหลังเนี่ยจะใช้ลูกลูกของสันเดี๋ยวไปรู้อีกทีนึงว่าแบบตอนคลอดออกมาแล้วหมามันอาจจะไม่ใช่ไทยมันเหมือนจะเป็นลูกผสมอะครับ
มันจะเป็นยัง
เป็นลูกครึ่งเหรอ ดีจังเลยไทยญี่ปุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันยังไงสิโย ไอ้ยา โยโย่ ย่าย่า
เราไปสร้างที่พักเลยไม่ใช่ที่คลอดลูกกับสันกัน
โอเค
เมย์บอกสู้ๆนะแม่งไปไม่ได้เลย ไปไม่ได้ดิ
สันบอกตัดไปนะเดี๋ยวนอนรอ
ทำไมมัน
โอ้ไหลปื้ดเลย เอ็ด
เออสุดยอด
ไม้โคตรเหนียว เอ๊ะ
ได้เหรอ
ติดไอ้ติดไอ้อ้วนเนี่ย
อันนี้เป็นแผ่นโฟมรองนะครับมันทำความสะอาดง่ายเวลาน้องอึน้องฉี่หรือว่าเขามีลูกเนี่ยมันจะทำความสะอาดง่ายนะครับทุกคนครับอันนี้ประตูเรา ดี ไอวาย
นี่
มาตอนแรกมันเป็นคอกไก่ใช่ไหมแล้วก็ทำมาให้สัน
นี
เปิดเข้าได้
่
อ่ามุมนี้แล้วกันนะครับเราก็จะให้สันเนี่ยเดินเข้ามาทำประมาณนี้เลยนะครับเพื่อให้เขามีพื้นที่ส่วนตัวในการคลอดธรรมชาตินะในอนาคตโอ้
ว้าว
อันนี้ก็เผื่อแบบว่าปวดฉี่ปวดอึก็สามารถนั่งรถขับไปได้เลย
เฮ้ย
มากเลย
อ่าน้องสังเขาจะชอบนะครับอะไรนุ่มๆบางทีเขาก็จะนอนตรงนี้มันเล็กไปไหมอ่ะทำไมเราไม่เอาอ๋ออันนี้อันนี้เนี่ยของเขาเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ย
ไม่เล็กนะ
เล็กกว่าเล็กกว่านะ
เล็กกว่านั้นอีก
เอาเข้ามาเลย
อันนี้อะไรอ่ะตุ๊กตาเหรอ
ตุ๊กตาของหนูน่ารักไหม
เบาะอันนี้ก็จะเป็นเบาะนะครับเอาให้เขานอนเล่นมุมนี้เอออันนี้เป็นลังนะครับโอเคประมาณนี้น้องสันสันลูกมานี่มานอนนอน
ลังมา เฮ้ยเรียกง่ายเว้ยเฮ้ย
เข้าไปเลย
สันสันกลัว
บ้านใหม่
ใส่เข้าไป
น่าจะไม่มาเพราะว่ากลัวแต่ว่า
อ้าว
ไม่คุ้น
เราต้องทำให้เขาชินนะทุกคนเดินเข้ามาทุกคนเดินเข้ามา
ได้เลย
อ้าวมันเดินตามไป
เข้าไปแล้ว
เอาปิดประตูปิดประตู
แล้ว ไอ้พี่เมย์เข้าไป
อ่าหนูจะนอนตรงไหนอันนี้จะเป็นที่หนูนะคะคนเก่งไหนลองนอนลงไปตรงนี้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวป้าดูอึบหนึ่งสองอึบ
เฮ้ยอึ๊บ
อ่าโอเคไหม
ดีละ
พอดีเลย
อยากพี่เมย์นาเป็นเพื่อนได้ไหม
ได้เลย
เออสบายมาก
เรามีพัดลมด้วยนะครับทุกคนนี่
ไปเลย
เออ
เออ
อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม
อันนี้ก็จะทำให้น้องเขาแบบผ่อนคลายแล้วก็จะมีอ่าที่สำคัญคือไอ้ตรงเนี้ยอันนี้จะเป็นตัวไล่ยุงนะครับยุงแถวสตูดิโอมันเยอะเพราะว่าด้านหลังเป็นป่ายุงพอเข้ามาปั๊บยุงก็จะเสียชีวิตตรงนี้นะครับแล้วก็
แม่แล้ว
เออ
ไอ้ระวังระวังหัว
มาเลยมา
เอ้ย
อันนี้อันนี้จะเป็นตัวกันยุงนะข้างบนก็ต้องใส่มุ้งกันยุงไว้
ได้
จะมีสองอันอ่ะเราปิดมาก่อน
ไปเลยลูกพี่อยู่กับน้องนั่นแหละข้างใน
<laughs>
เออ
ตาเอ๋
เอ๊ะ
เออ เอ้ยรู้สึกว่ามันมีความแบบว่าส่วนตัวเยอะมากขึ้นแล้วนะ
ส่วนตัว
ใช่
ครับถ้าเขาชินตรงนี้เมื่อไหร่ผมมั่นใจว่าเขาจะมาคลอดตรงนี้แล้วตรงนี้เป็นหลัก
เรารู้สึกปลอดภัยนะทีนี้ไง
เป็นหลักเป็นแหล่งแล้วอ่ะ
หนูนะเก็บแรงนะคะคนสวย
น้ำมาแล้วครับคุณแม่
เรามีน้ำให้
น้ำมาแล้วครับ
น้ำไว้ตรงนี้นะไปโอเคครับทุกคนครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกดติดตามด้วยครับกระดิ่งกิ๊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 งด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเจอคลิปหน้าสำหรับวันนี้สุดสลายบ๊ายบายจ้า ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งด้วย อาโปอาโปมาให้กำลังใจเหรอ
อ่ะไปไหนแล้วล่ะ เอ้ยเคลียร์น้องเคลียร์
ให้กำลังใจเหรออาโป
ใช่ <laughs> ดีดดีดดีด
นี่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 มีด้วยนะน้องมาเฟียกับฟันฟันก็มาให้กำลังใจข้างในด้วยน
ข้างใน
เพื่อนเต็มเลย
ะ อันนี้ฟันฟันอันนี้มาเฟียอันนี้อาฟงเลยน้องฟองไม่มาให้กำลังใจเลยเหรอครับ
นี่ไงกับพี่มีให้กำลังใจแทนเลย
เฮ้ยเจ๋ง
<laughs>
บ๊ายบาย
มาแล้วจะปิดประตู
ปิดเลย
มาเอามาลูก มามา